สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ต่อไปนี้ก็ขอเชิญพบกับเรื่องสั้นกฎแห่งกรรม เรื่องที่15นะครับ ในเรื่องผลกรรมจากการทำแท้ง เรื่องนี้ผู้เล่าก็คือผู้ที่กระทำเอง ซึ่งเธอได้สำนึกในบาปที่ทำไปแล้ว เนื่องจากได้รับผลกรรมต่างๆมากมาย จึงคิดว่าจะเผยแพร่เป็นบุญกุศล สำหรับคนที่คิดจะทำ จะได้เลิกล้มความตั้งใจ ส่วนคนที่เคยกระทำแล้วจะได้ลองเปรียบเทียบดูว่าเรื่องราวที่เธอเล่าให้ฟังนี้ เกิดขึ้นกับตัวคุณเองบ้างหรือไม่ และอยากให้ทุกคนคิดดีๆในการคบกับใครแต่ละครั้ง ซึ่งหากมันพลาดไปแล้วจริงๆ ก็อย่าทำเลยนะครับมันบาป ปล่อยให้เขาเกิดมาก่อนแล้วค่อยแก้ปัญหากันทีหลัง อย่าไปพิพากษาว่าเขาไม่ควรจะเกิด เพราะจะไม่มีปัญญาเลี้ยง คุณจะได้ไม่บาปมากนะครับ ครับก็ขอเชิญฟังเธอเล่าให้ฟังได้ณบัดนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องของดิฉันเอง ซึ่งเป็นเรื่องจริงนะคะ เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยตอนที่ดิฉันเรียนอยู่มัธยมปลาย ตอนนั้นก็ประมาณม.5 รู้สึกว่าประมาณเทอม2ได้รู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่ง เพื่อนแนะนำให้รู้จัก ก็คบกันได้สักพักดิฉันก็รักเขามาก จนกระทั่งมีอะไรอะไรกัน แล้วมาวันหนึ่งเขาก็เริ่มเหินห่าง ส่วนเหตุผลเขาก็ไม่ยอมบอก ดิฉันเองก็ยอมเลิกไปง่ายๆ เพราะเขาไม่รัก ก็ไม่อยากจะรั้งเขาไว้ ธรรมเนียมเด็กวัยรุ่นสมัยใหม่ก็เป็นอย่างนี้ละค่ะ เลียนแบบฝรั่งไม่แคร์อะไร จนเวลาผ่านไปประมาณเดือนหนึ่ง ก็เริ่มมีอาการแปลก คือกินอะไรหวานๆก็ต้องเป็นมีอาการอาเจียน มีการเจ็บเสียดในท้องน้อยเจ็บมาก ก็ไม่ได้สงสัยอะไร เพราะเคยเป็นโรคกระเพาะมาก่อน ซึ่งมันก็คล้ายๆกัน จนผ่านไป2 เดือนประจำเดือนไม่มา เริ่มสงสัยเลยไปหาหมอตรวจ ปรากฏว่าท้องจริงๆดิฉันจึงปรึกษาเพื่อนว่าจะทำอย่างไรดี เพื่อนก็เลยไปปรึกษากับแฟนเขา แล้วก็ถามว่า เราจะเอาไว้หรือจะเอาออก ตอนแรกก็คิดจะเอาออกเลยหายาต่างๆนานามากินแต่ก็ไม่ออก เลยบอกเพื่อนว่า ไม่เอาออกแล้ว เขาคงอยากจะอยู่กับเราจริงๆจึงตัดสินใจไปบอกพ่อแม่ แต่ว่าท่านไม่ยอม ท่านบอกให้เอาออก จะทำอย่างไรก็ได้ ก็ต้องยอมเอาออก หากไม่เอาออกพ่อแม่ต้องอายชาวบ้านเขา ตกลงดิฉันท้องได้4 เดือนนะคะ วันที่จะทำการเอาออกก็เป็นวันเกิดพอดี พี่สาวเป็นคนไปหายามาให้เป็นยาเหน็บ2 เม็ด ก็ลงมือทำโดยพี่สาวเป็นคนสอดยาให้ วันนั้นดิฉันปวดท้องทั้งคืนทรมานมาก รู้ได้เลยว่าเด็กในท้องก็ทรมาน เพราะดิ้นมาก ตอนเช้าก็ลุกมาเข้าห้องน้ำสักพักเด็กไม่ออกค่ะ มีน้ำคร่ำไหลออกมาเป็นน้ำใสๆมีเลือดออกมาด้วย ก็ปวดอย่างนี้อยู่หลายวันเด็กก็ไม่ยอมออก ก็เริ่มมีอาการไข้ จนแม่ต้องพาไปหาหมอ หมอก็อัลตราซาวด์ดูพบว่าเด็กตายเสียแล้ว เห็นภาพที่หมออัลตราซาวด์แล้วน้ำตาดิฉันไหลเลยค่ะ เด็กมีแขนมีขาครบแล้ว น่าสงสารมาก แต่ก็สายไปเสียแล้ว หมอเลยให้ยาเหน็บอีกเม็ด ก็ปวดอยู่สักพัก ปวดมาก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 จนสุดจะบรรยาย ก็น่าจะเหมือนกับการคลอดปกติ เพราะปากมดลูกต้องเปิด เมื่อเปิดพอได้แล้ว หมอก็ดึงซากเด็กออกมาเป็นเด็กผู้ชาย มีมือมีเท้าครบสมบูรณ์หมด ตัวโตมาก ตอนนั้นพี่สาวไปดูดิฉันไม่กล้าดูค่ะ สงสารแต่ก็สายไปเสียแล้ว หมอก็เลยจัดการขูดมดลูกให้แบบสดๆเพราะมีเลือดตกค้างในมดลูก เจ็บมากตอนขูด แต่ดิฉันไม่ร้องสักนิดเพราะความสำนึกผิด มีคนก่อนหน้าดิฉันถูกขูดกันแบบสดๆเหมือนกัน แกร้องซะจนเหมือนควายถูกเชือด ดิฉันร้องไห้ทุกวัน บางวันก็ฝันเห็นแก แล้วก็ถามว่า แม่ฆ่าหนูทำไม ตื่นขึ้นมาร้องไห้เลย หลังจากนั้นดิฉันก็เรียนจบ สุขภาพก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเจ็บออดๆแอดๆตลอด ก่อนหน้านั้นดิฉันเป็นคนแข็งแรงมาก ตากแดดตากฝนแค่ไหนก็ไม่สะทกสะท้าน แต่ตอนนี้เจอฝนหน่อยก็เอาเข้าแล้ว ทรมานมาก และต้องมีโรคที่เพิ่มขึ้นมาคือโรคปวดหลัง ซึ่งปวดหลังทุกวัน ได้เงินมาก็ต้องเสียไปอย่างรวดเร็วเก็บเงินก็ไม่อยู่ จากนั้นปีสองปีแม่ดิฉันก็จากไป ชีวิตก็ไม่มีความสุขเท่าที่ควร ต้องมานึกถึงอดีต ไปรักษาโรคที่เป็นอยู่ไปมาเป็น10 รอบกับอาการปวดหลัง แต่ก็ยังไม่หาย ทำกายภาพบำบัดก็ไม่หาย ก็เลยต้องมานั่งปวดจนถึงทุกวันนี้ มันคงเป็นเพราะสิ่งที่เราเคยทำกับเด็กไว้ เลยส่งผลให้ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลง อย่างเห็นได้ชัด ดิฉันจึงอยากเตือนเด็กรุ่นหลังว่าอย่าทำนะคะ มันไม่ดีจริงๆดิฉันยังโชคดีที่มีชีวิตรอดมาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ทุกท่านคงได้ทราบจากข่าวเมื่อไม่นานมานี้ถึงเรื่องสุสานเด็กที่ถูกทำแท้ง 2,000 ศพนะครับ นั่นคือผลของปัญหาสังคม ซึ่งทำให้เกิดมีคลินิกเถื่อนทำแท้งรองรับมากมาย เพราะคนไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ไอ้คนรับจ้างทำก็บอกว่าได้บุญจากการช่วยเด็ก ไม่ต้อง ไปอับอายขายหน้า นะครับไม่ต้องอุ้มท้องโดยไม่มีพ่อ ไอ้คนไปจ้างทำก็บอกว่าได้บุญเนื่องจากเด็กจะได้ไม่ลำบากเพราะเกิดมาแล้วไม่มีปัญญาเลี้ยง ครับมันเป็นอวิชชาขั้นต่ำหรือความโง่ ที่ไม่รู้นะครับ บางทีพอทำไปไม่กี่เดือนก็ท้องขึ้นมาอีกแล้ว ที่แน่ๆไอ้คนรับจ้างทำได้เงินครับ ครับสำหรับในเรื่องนี้เริ่มต้น ก็เป็นเรื่องของการปล่อยตัวปล่อยใจของเด็กวัยรุ่น จนพลาด ซึ่งยังนับว่าเธอโตพอสมควรแล้วนะครับที่อยู่ถึงม.5 สมัยนี้เขาท้องกันที่ม.2 ม.3 นะครับ แล้วเลียนแบบเด็กฝรั่งครับ คือได้กันไปแล้วก็เลิกกันไป เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ฝ่ายชายไม่เสียหาย แต่ฝ่ายหญิงลำบากหากตั้งท้องขึ้นมานะครับ จะเปรียบก็เหมือนกับสุนัขที่สมสู่กันนะครับ ตัวผู้มารุมโทรมตัวเมีย แล้วก็ต่างตัวต่างไป ฝ่ายตัวเมียต้องอุ้มท้อง ต้องหาที่คลอด แล้วก็ต้องปกปักรักษาลูกให้พ้นจากภัยต่างๆ คอยให้นมลูก หากเป็นสุนัขข้างถนนจะยิ่งลำบาก ต้องคอยหาเศษอาหารมาบำรุงร่างกายเพื่อให้นมลูก พอได้ระยะเวลาพวกตัวผู้ก็มาอีกแล้ว นะครับ ก็ขอให้เด็กวัยรุ่นวัยเรียนทุกคนที่ได้ฟังโปรดครุ่นคิดนะครับว่า หากพฤติกรรมของเราเป็นอย่างนี้เราอาจต้องไปเกิดเป็นสุนัขก็ได้ ครับสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับล้วนแล้วแต่ต้องรับเคราะห์รับกรรมด้วยกันทั้งนั้น เริ่มจากเจ้านักเรียนชายที่ทำให้ท้อง ต้องบาปมากกว่าเธอผู้ซึ่งเป็นคนเล่า นะครับ เพราะเป็นผู้ก่อแล้วไม่รับผิดชอบ ในการสมสู่กันฝ่ายชายมักจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อน นะครับหากฝ่ายชายไม่ทำก็จะไม่เกิดขึ้น หากจะไปเกิดเป็นสุนัขก็คงจะต้องเป็นเจ้าฝ่ายชายนี่แหละครับ ที่จะต้องไปเกิดเป็นสุนัขตัวเมีย นะครับ ส่วนเธอผู้เล่า ก็ได้รับเคราะห์กรรมจากความเจ็บปวด มาพอสมควร นะครับแต่ก็ต้องรับเวรรับกรรมอีกมาก จะเกิดภาพหลอนกับเธอไปอีกนาน แม้เด็กที่จะมาเกิดนั้นก็ คงจะเคยทำ เวรกรรมแบบนี้มาก่อนตนเองจึงไม่ได้เกิดนะครับ ว่ากันไปจนถึงผู้ที่มีคำสั่งชี้เป็นชี้ตาย คือพ่อแม่ ตามในเรื่องที่เธอเล่ามานี่พ่อแม่เธอคงจะห่างวัดห่างวาพอสมควร จึงยอมบาปมากกว่าอาย การอายไม่เป็นบาปนะครับ แต่เกิดจากกรรม ซึ่งอาจจะเคยไปหัวเราะ หรือดูถูกเหยียดหยามนินทา คนที่เขาท้องไม่มีพ่อมาแล้ว กรรมจึงต้องมาเกิดกับลูกตนเอง อีกคนคือผู้ที่ดำเนินการช่วยคือพี่สาว หรือผู้ที่สมรู้ร่วมคิดนะครับล้วนแล้วแต่ต้องมีเวรมีกรรมผูกพัน หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆเรื่องในลักษณะนี้นะครับผู้บรรยายเคยได้รับรู้มาก็หลายครั้ง จะเล่าถึงการแก้ปัญหาของผู้ใหญ่ที่มีศีลธรรมนะครับ ขอรับรองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เริ่มต้นจากพอลูกสาวที่กำลังเรียนมีท้องนะครับ ก็มีการไปเจรจากับพ่อแม่ฝ่ายชาย พ่อแม่ฝ่ายชายถือว่าตนเองไม่ได้เป็นฝ่ายเสียหาย ก็ไม่ยอมรับรู้ และฝ่ายชายเองก็ไม่ยอมรับ แถมกระแนะกระแหนฝ่ายหญิงว่า เป็นลูกของฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้ นายว่านอกจากตนเองแล้วฝ่ายหญิงต้องไปยุ่งกับใครอีก ครับพ่อแม่ฝ่ายหญิงก็เสียใจมาก ผู้เป็นแม่เข้าวัดบ่อย รู้เวรรู้กรรมรู้บาปบุญคุณโทษ จึงตกลงใจว่าจะให้หลานเกิดมา ให้ลูกสาวหยุดการเรียนไว้ก่อน พร้อมทั้งให้สติกำลังใจลูก มันพลาดไปแล้วก็อย่าให้มันพลาดอีกนะ สิ่งที่กลัวว่าชาวบ้านเขาจะนินทาว่าร้ายนะครับกลายเป็นว่า ชาวบ้านร่วมกันประณามฝ่ายชาย และพ่อแม่ฝ่ายชาย ตั้งแต่หัวบ้านจดท้ายบ้านว่ามีนิสัยเหมือนสัตว์ เพราะสัตว์เพศผู้จะไม่ดูแลลูก สัตว์เพศเมียเท่านั้นที่จะดูแลเลี้ยงลูก ต่อมาเด็กก็คลอดออกมานะครับเป็นเด็กชายมีนิสัยน่ารัก เนื่องจากยายได้อบรมสั่งสอนดี มีสัมมาคารวะ เมื่อคลอดแล้วฝ่ายหญิงก็ไปเรียนต่อจนจบ ก็ได้งานทำทันที ฝ่ายลูกชายก็เรียนต่อจนจบและก็ได้งานทำเหมือนกัน ต่อมาฝ่ายหญิงได้พบรักกับนักธุรกิจ ซึ่งเขาไม่คิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีต ได้แต่งงานกันเป็นฝั่งเป็นฝา ครับแล้วเรามาดูนะครับว่า ทางด้านของฝ่ายชายจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อคิดว่าไม่ใช่ลูกของตนเองก็ไม่สนใจนะครับ ต่อมาก็ได้แต่งงานมีลูกหนึ่งคน อยู่ด้วยกันไม่นานก็ทะเลาะเลิกกัน ลูกก็ยกให้แม่และพี่น้องเป็นคนเลี้ยง ตนเองก็เลยกลายเป็นนักเที่ยวกลางคืนนะครับติดสาวเสิร์ฟ ตามร้านอาหาร ไม่นานก็มีเรื่องทุจริตเกิดขึ้นในงานถูกไล่ออก กลายเป็นคนไม่มีอาชีพ ติดทั้งเหล้าและยาบ้า นะครับต้องมาอาศัยกินอยู่กับพ่อแม่ ฝ่ายพ่อแม่พี่น้องมีอาชีพค้าขาย ซึ่งในบ้านทุกคนเมื่อครั้งที่เกิดเรื่อง ไม่มีใครเลยที่คิดจะสงสารฝ่ายหญิง เพราะได้ยินคำของลูกชายที่บอกว่ามันได้กันมาหลายคน ก็เลยปักใจว่าไม่ใช่หลานตัวเองแน่ๆต่อมาการค้าเริ่มซบเซากิจการไม่ได้รุ่งเรืองเหมือนก่อน แถมเจ้าลูกชายที่ตกงานมาเกาะกิน ก็ไถเงินกินเหล้าซื้อยาบ้าทุกวัน ทุกวันนี้อยู่ในสภาวะทำไปกินไปค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับ ท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังก็ได้ฟังการเปรียบเทียบแล้วนะครับว่า ทำดีทำชั่วต่างกันอย่างไร ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางแก้ครับ ขอให้ใช้ปัญญาวิจารณญาณให้ถี่ถ้วน หากจะปรึกษาก็ขอให้ปรึกษากับผู้ที่มีคุณธรรมนะครับ ถ้าท่านไปปรึกษากับผู้ที่ไม่มีศีลธรรม นะครับท่านก็จะได้รับการแนะนำ ในทางที่ผิดๆเหมือนพวกเด็กวัยรุ่น ที่เมื่อมีปัญหามักชอบไปปรึกษาเพื่อน หรือรุ่นพี่ ซึ่งผู้ที่เป็นที่ปรึกษาก็ยังเอาตัวไม่รอดนะครับ สำหรับเรื่องการทำแท้งยังมีอีกและจะต้องยังมีอีกต่อไปครับ ตราบใดที่สภาพสังคมยังเสื่อมทรามอย่างทุกวันนี้ ผู้ใหญ่ไม่สนใจที่จะบรรจุศีลธรรมใส่ในตัวเด็กหรือในหลักสูตรสอนเด็กนักเรียนนะครับ บางทีครูเป็นผู้ประพฤติผิดเสียเอง ครับโดยเฉพาะครูผู้ชายเช่น ชอบขอนอนกับเด็กผู้หญิงเพื่อแลกเกรด นะครับ มันเลวบัดซบสิ้นดี นะครับขอให้กลัวกรรมกันบ้างนะครับ ครับสวัสดีครับ